ผ้าป่าสามัคคี ผ้าป่า สามัคคี วันนี้วันดีเชิญมารวมศรัทธา
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีในงานประเพณีสงกรานต์ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ณ วัดศาลา บ้านศาลาโนนก่อน้อย ตำบลเสือโก้ก อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ตลอดงานการกุศลยิ่งใหญ่ ไฟแสงสีเสียงมหรสพแสนสนุก โดยคณะกรรมการวัดศาลาสมทบทุนสร้างซุ้มประตูทางเข้าวัดและกำแพงแก้ว ติดต่อร่วมบุญกับพระครูโกศลธรรมโชติเจ้าอาวาสวัดศาลาโทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด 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 กำหนดการวันที่ สิบสี่ เมษายน เวลา สิบ นาฬิกาสรงน้ำอัฐิบรรพบุรุษ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีพระสงฆ์สวดมาติกาบังสกุล เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถวายภัตตาหารเพลอุทิศส่วนกุศลแด่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ เวลา สิบสาม นาฬิกาสรงน้ำพระรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ วันที่ สิบห้า เมษายน คืนสำคัญวันสุดท้าย เวลา เก้า นาฬิกาแห่ต้นผ้าป่าสามัคคีโดยทีมงานรถแห่ออดิโอ โชว์สะใจ
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องอยากเบียเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสาวงามก็เดินเขาบอกบ่เห็นดีชายน้องเองเจ็บใจหลายแต่เราจะสายบ่เห็นอ้ายมา
เวลา สิบสอง นาฬิกาถวายต้นผ้าป่าสามัคคี เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาสนุกสนานและสถานเวทีกับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ทั้งคณะ
โอมจงรักจงหลงจงเสน่หา จะเป่าคาถาลงหน้าหน้าทองรักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้หำห้องรักกูหลงกูอยู่บ่ได้ให้หำห้องมนต์หน้าหน้าทองจงไปท่องบักหน่วยใจ ให้หลงไหลยามเมื่อได้เห็นหน้าให้งามดัง
สนุกสนานสะใจในงานประเพณีสงกรานต์ทอดผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างซุ้มประตูทางเข้าวัดและกำแพงแก้วณวัดศาลาบ้านศาลาโนนก่อน้อยตำบลเสือโก้กอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ร่วมบุญผ่านธนาคารออมสินสาขาวาปีปทุมเลขบัญชี ศูนย์ ห้า สอง แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า โอกาสดีนาทีทองอย่าพลาดนะจะบอกให้
ผ้าป่าสามัคคี ผ้าป่า